ครับสวัสดีครับผมวิกิต Channel ครับวันนี้มีสาระเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากครับเกี่ยวกับช่าง เย็บผ้างานเย็บผ้าฮะเพื่อนๆ ท่านไหนที่ติดตามผมอยู่อยากจะรู้ว่า มีคลิปใหม่ๆอะไรลงบ้างวันนี้มี วิธีทำรังกระดุมฮะ เสื้อทำเสื้อเสร็จติดกระดุมก็ต้องมีรังกระดุมฮะ เรามาดู วิธีทำกระดุมเป็นยังไงฮะ ก่อนอื่นก็ต้องมีจักรทำรังดุมก่อนฮะ เนี่ยจักรทำรังดุม ถ้าใครไม่มีตัวนี้ก็ทำไม่ได้นะครับขอไว้ก่อนนะต้องมีจักร แซกรังดุม นี่วิธีการทำครับ
เสียบ
ก่อนอื่นก็ต้องทำรังอย่างนี้ก่อนครับ จุด mark ไว้3จุด 1จุดตรงกลาง2 3บนล่าง ก็ เวลา mark เสร็จก็เข้าจักรเลยฮะ จักรเต็มพร้อมอยู่แล้ว ก็ คุกคิกนิดหนึ่งเพราะมันต้องทำเองถ่ายเองฮะไม่มีตากล้องเลยวันนี้ ก็วางตีนผีลงมา ก่อนที่จะวางตีนผีก็ต้องวางเข็มลงก่อนนะ วางให้ปักตรงที่เราต้องการเริ่มต้นนะ มองเห็นไหมฮะ ตรงไหนมุมไหนดี ก็วางเข็มลงไปแล้วก็วางตีนผีลงเลยฮะกึ๊บ เราต้องการแซกมาฝั่งซ้ายก่อน เราก็เริ่มจากฝั่งซ้ายก่อนนะ ไปนะฮะ ก็มันเป็นภาพมืดนะต้องขอโทษทีมัน มองไม่ค่อยเห็นชัดเจนเท่าไหร่แต่ก็พอได้อยู่ เวลามัน ลองมันใหญ่แล้วก็ปรับให้เล็กมาหน่อยนึงแล้วกันนะฮะ นี่ปรับลงมาซ้ายนิดนึงมันจะได้เล็กลงต่อไปขวามันจะใหญ่ มันเร็วไปใช่ไหมมันเร็วไปแล้วก็มาปรับตรงนี้ ปรับตำแหน่งไปตรงที่ให้เลขมันต่ำที่สุดมันจะได้ วิ่งช้าลงถ้าเลขไปสูงมากเท่าไหร่มันยิ่งวิ่งเร็วไปกว่านั้นมากกว่านั้นแล้วต้องปรับลงมาให้มัน เลขมันต่ำเข้าไปแล้วฮะเดินไปตามระบบมันที่เราตั้งไว้ เสร็จแล้วมาถึงจุดที่เรากลับใช่ไหมฮะกลับรังดุม มันมีเทคนิคอยู่2ทาง2อย่างฮะ เราจะหยุดตรงนี้ เลย แล้วไปเริ่มต้นมาใหม่ตรงนี้ก็ได้เหมือนกัน แต่ถ้าใครไม่ต้องการอย่างนั้นเรามาถึงจุดนี้ปุ๊บ เรากลับเสื้อ จะให้ทำ2วิธีทำดู2วิธีคือ เราจะกลับตรงนี้จะกลับตัวเสื้อเลย กลับก็คือยกตีนผีขึ้นครับ ตีนผีคือตัวข้างหลังนะตัวยกตีนผีข้างหลังตัวนี้มันจะมีเหล็กอยู่ตรงนี้ อย่างเงี้ย ดันขึ้นครับปึ๊บ แล้วก็หมุนตัวเสื้อครับ หมุนกลับไปตามองศาของมันนะ พอหมุนกลับปุ๊บ เสื้อมันจะได้กลับหัวไปฝั่งนู้น แล้วก็วางตีนผีลง ตีนผีตัวนี้วางที่เรายกขึ้นนี้ดันลงฮะ ก็คือวางตีนผีลง จากนั้นก็วิ่งกลับมาเลยอีกรอบนึงฮะ ตัวที เฮ้ย โอ้โทรศัพท์หล่นเลยเมื่อกี้นี้กล้องหล่นเลย ก็หลังจากที่เรากลับแล้วฮะ เราก็ วิ่งไปตามวงรอบของมันอีกทีฮะ มาละวิ่งมาแล้วฮะ ปึ๊บ พอถึงที่เราจะ ต้องการให้มันอยู่ตรงตำแหน่งที่มุม ที่เราจะหยดนะ แล้วก็วางเข็มตรง ริมฝั่งขวาสุด ด้านในสุดแล้วฮะ เพื่อที่จะได้กลับมาอีกรอบหนึ่ง เพื่อที่จะให้มันทับรอยเก่าที่เราเริ่มต้นไปจุดแรก ก็คือจุดประสงค์เราก็คือไม่ให้มัน ให้ทับรอยเก่าเพื่อไม่ให้มันได้มันกระดอนให้มันลอยให้มันหลุดพูดง่ายๆแล้วก็วิ่งทับอีกหน่อยนึงฮะ เรียบร้อยครับ เนี่ยก็จะได้รังดุมมาแล้วฮะ หนึ่งรัง เห็นไหมฮะ รังกระดุมเสื้อ ก็อันนี้มันไม่ค่อยสวยเพราะว่าเราทำเองแล้วก็ถ่ายด้วยมันก็เลยดูไม่ค่อยเบี้ยวๆหน่อยนึงถ้าทำจริงๆมันก็จะสวยกว่านี้มากเลยฮะ นี่วิธีหนึ่งฮะมีวิธีที่สองก็คือเราไม่ต้องกลับเสื้อ ก็วิ่งมาถึง วิ่งจากจุดเริ่มต้นนี้ฮะมาถึงจุดนี้ แล้วก็หยุด แล้วก็ไปเริ่มต้นจากจุดนี้มาใหม่ ก็เริ่มจนฝั่งนี้วิ่งมาเส้นต่อไปนี้ ถึงจุดนี้ก็หยุดย้ำตรงนี้ เนี่ยคงไม่ทำต้องทำให้ดูครับเพราะว่าก็เหมือนคล้ายๆกัน จะเรียกเอาวิธีไหนวิธีหนึ่งก็ได้ ก็เอาไปปรับใช้ดูฮะ สิ่งสำคัญต้องมีจักรตรงนี้ครับเพราะว่าจักรเก็บทั่วไปทำไม่ได้ต้องเป็นจักรทำกระดุมโดยตรง ขอบคุณนะที่ติดตามรับชมครับVjitBlog Channel ครับ